สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ FC ทั้งหลาย ยูทูบเบอร์ <laughs> ชาวโลก มื้อนี้ยายsisiอยากกินอาหารไทยจ้ะ ก็เลยเฮ็ดผัดกะเพราตับ เห็นบ่ นี่ น่ากินบ่จ้ะ น่ากินบ่ อยากกิน ลูกสาวซื้อมาให้ก็เลยเฮ็ดจ้ะ นั่นล่ะ มาแซ่บๆนำกันจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ พี่ ยายsisiคืออยากกินอาหารไทย มื้อนี้เปลี่ยนอาหารจ้ะ โดนๆกิน เข้าท่าอยู่เด้พี่น้อง เข้าท่าอยู่จ้ะ นี่แหละของแซ่บ ทอดแน่ ผัดแน่ เอาที่สบายใจเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> มาเด้อ หิวตามเดิมละจ้ะ ยายsisiก็หิวตามเดิม แซ่บๆนำกันเด้อ เฮ็ดแล้วก็ต้องกินแล้วเนาะพี่น้องแม่นบ่ มา แซ่บๆ แซ่บ เข้าท่าพี่น้อง ครับ อาหารจานเดียวมื้อนี้ยายsisiเปลี่ยนอาหารจ้ะ นี่กับข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บเด้อ ไอทวนๆอยู่ หุงข้าวใหม่ๆจ้ะ ไอข้าวฮ้อนๆ เข้าท่า แซ่บ ผู้ใดคิดเมนูบ่ออกอะ ผัดเด้อจ้ะ แซ่บ เข้าท่า แซ่บ ลูกปูแถมก้อย มักไผมักมันจ้ะ สูตรไผสูตรมัน ยายsisiมักสูตรนี้ก็เฮ็ดสูตรนี้จ้ะ ลืมเอากระดาษไว้เช็ดปาก จ้ะพี่น้อง เปลี่ยนอาหาร กินอาหารอีสานหลาย โดนๆมากินอาหารไทยก็แซ่บจ้ะ แซ่บพี่น้อง ตักอีกก่อน แซ่บ จะคำบ่ ครับ กินที่คิดเห็น ตอนไปอยู่โรงงานเย็บผ้า เขาไปขายอยู่หน้าโรงงานพี่น้อง ยามมื้อเที่ยง ยามมื้อแลง แม่ค้า ข้าวราดแกง สมัยแต่กี้ผสม คันบ่ผสมจานละ 7 บาทจ้ะ ข้าวราดแกง อยู่หน้าโรงงาน เพื่อนๆอยู่โรงงานสิฮู้จักดี คันเอากับข้าวสองอย่าง 40 บาท อย่างเดียว 7 บาท <laughs> สมัยตะกี้อะพี่น้อง ผู้ใดเคยใช้บ่เงินบาท ครับ เอาไปจานหนึ่งพี่น้อง ครับ จ้ะ ไปก่อน แซ่บ ลองดู กินบ่เบิดก็ไปกินมื้อแลง ยาย sisi เฮ็ดกับข้าวมื้อละเทื่อจ้ะ เฮ็ดเทื่องแล้วแลง เบิดจานพี่น้อง อิ่มแล้ว <laughs> หิวตามเดิม น้ำก่อนเด้อ ส่ำนี้แหละพี่น้อง กินให้เบิ่ง เฮ็ดแล้วก็กิน อิ่มแล้ว อิ่มเองแป้งแล้ว <laughs> ยาย sisi ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะ ที่เข้ามาชม ยาย sisi กินข้าวแซ่บๆ ไปผัดกินเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ นั่นล่ะ ฮักยาย sisi กะตามเดิม ให้กำลังใจกันไปจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วกะ เบิ่งยาย sisi แล้วขอมีความสุขเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง กินข้าวแซ่บๆ <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ ส่ำนี้ละจ้ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ บ๊ายบาย